สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ นุ้ยมีข่าวมีประกาศจากไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัย safe Bangkok นะคะ ประกาศจากไทยร่วมใจค่ะ ผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 แล้วนะคะ ในเดือนกรกฎาคม และเดือนสิงหาคมค่ะ แต่ไม่สามารถไปรับวัคซีนเข็มที่ 2 ได้ตามกำหนดที่ได้ประกาศไว้นั้นนะคะ สามารถไปติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ที่ศูนย์บริการฉีดวัคซีนไทยร่วมใจค่ะ ในเวลาและสถานที่เดิมที่ได้ลงทะเบียนไว้นะคะ กับไทยร่วมใจ เพื่อขอรับการฉีดวัคซีนค่ะ ภายในวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้นะคะ ต้องรีบหน่อยนะคะ วัคซีนเข็มที่ 2 ถ้าใครยังไม่ได้ไปฉีดนะคะ และได้ลงทะเบียนไว้กับไทยร่วมใจ ก็ให้ไปติดต่อเจ้าหน้าที่ภายในวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้ค่ะ จบคลิปนี้เพียงเท่านี้ คลิปนี้นุ้ยไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย